โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องกะสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ เย็นก็แล่มน้ำอาเซินพ่อแม่พี่น้อง อาย กินกระแล่มแต่เช้าเย็นเนาะ มื้อนี้มาพบพอกับซองสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกมาเหยียบเข่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะ เฮายังบ่ได้เกี่ยวเด้อ อาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะเกี่ยว เพราะว่าเขาจะเหยียบเข่าเขาให้มันแล้วแล้วก็มันจังบ่ยากเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า บ่จักอยากเหยียบเข่าแน่บ่จักอยากงานเกี่ยวเข่าแน่ เขาก็สิพยายามเหยียบให้มันแล้วเนาะยังประมาณ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ยังสิบหกผ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสลิงก็จะเหยียบให้มันแล้วเนาะ
อันยังไง
ฮะ
นู่น
เอ้ยเพิ่นพากินกระแลมแต่เช้าให้พี่น้องเอ้ยบอกว่ากินบ่ขนมสิไปซื้อให้นี่พากันไปซื้อกะละซี่ใส่กระแลม
นี่นี่เนี่ยก็โก้ไป
มื้อนี้สาวลิงก็
เนี่ยก็ออกไป
จะบ่ได้ให้เบิ่งดอกว่าสาวลิงสิเหยียบเนาะเพราะว่าสาวลิงเหยียบแล้วสาวลิงอยากจะให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยก็โก้เนี่ย ค่ะ
ยันพ่อแม่พี่น้องเมื่อยนำเนาะ ว้าววานนี่จนจ้องเลยนะแข้งขานี่เนาะเน้นเหยียบเนาะ มื้ออื่นเนาะเขาจึงเริ่มต้นเกี่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวไปก็ว่าวันศิลนี่ก็จะหยุดแล้วให้พี่น้องเอ้ยบางที วันศิลนี่ลงใส่บาตรแล้วก็ขึ้นมาแล้วบางทีอยากไปบุญส่งกันเนาะ ก็เลยสิได้หยุดมื้อนั้นแหละ พังสถานการณ์เนาะเพิ่นมาส่วนอีกแหละซอดอนนะ ซอลิงบอกว่าถ้าไปค่ำแล้วบ่ไปได้ถ้าไปแต่เช้าหรือว่าเก้าโมงสิบโมงแบบขึ้นแต่วัดหานะแล้วไปค่อยว่า ถ้าไปค่ำแล้วบ่อยากไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะเฮาได้เด็กน้อย กะ พูดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนาะเฮาจังจะลงมือเกี่ยวพี่น้อง เดี๋ยวสลิงขอตัวเหยียบเข่าก่อนเนาะพี่น้องให้มันแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วจะเพลแล้วเนาะเฮาออกมาก็สายแล้วเฮาเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนี่นั่นแล้วก็ผูกงัวผูกควายเนาะ เดี๋ยว เหยียบเข่าแล้วสลิงมีเรื่องจะเว้าเนาะ เรื่องบักทึกเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วละเด้อ ตากไว้ก่อนเนาะบ่เลยเฮาจังพองว่ามันได้จากสอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่าจะได้สอบปลายหรือสอบหนึ่งนี่แหละเนาะ บ่เคยเหยียบเข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเหยียบจนว่าลอยเบิดแข้งขานี่ นี่เนาะเข่าของเฮา เฮาก็ตากจากแดดหนึ่งสองแดดแล้วก็จะเอาไปซีกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อแล้วนะก็ ได้กินข้าวใหม่เลยเนาะ ซื้อข้าวข้าวกับมันดำเนาะจักมันเป็นอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวใหม่อยู่แต่ว่าข้าวใหม่บ่อ่อนเนาะแข็ง ปกติข้าวใหม่บ้านสลิงนี่จะอ่อนจนเหนียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าซื้อมานี่แข็งเนาะ แล้วก็บ่ขาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสลิงก็หิวข้าวหิวน้ำและมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะของกินเฮาก็ทอดไข่พ่อแม่พี่น้อง กินทอดไข่ก่อนเด้อกินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพักผ่อนก่อนเนาะ อืมมามาพ่อแม่พี่น้องปั่นข้าวก่อนเนาะหิวข้าวแล้ว เอาฮักซะละเอ้ย
ใครทางเหลือ
ข้าวของเฮาข้าวสวยจ้าพ่อแม่พี่น้อง หอมบ่ อันนี้เป็นไข่
มาบน
มานะสิป้อนนะ
มาให้กี่เดือนนี่
เลย เบิกสิป้อนนี่
ไม่เคยเปิด
ไข่เฮาพ่อแม่พี่น้องข้าวก็สวดเลยอันนี้อ่ะ
เคยเป็นมึงเคยเป็นคนแม่จะเจ้า
อ่ะอ่ะ
เคยเป็นลูกจ้ะ
อืม อือหือ มีซอสน้ำหน้าพ่อแม่พี่น้องมันยังแซ่บ หมดแล้ว อืม ว่าดูสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องนี่นี่กลางนี่
พอเหยียบเข่าแล้วเหรอเด้อ
เรียกเข้านี่กลาง
อืมเข้าบ่แม่นก้า
เข้า
ก็คำใหญ่พดบ่ อืม สลิงหุงเข่า ห้าจอก วันนี่ คือว่าแม่ที่มาหลินนำเนาะ หุงข้าวไว้บักหลาย
เพราะเรื่องนี้
หอบไปแล้วทิม
เพราะเนี่ยหาห้องน้ำเยอะ
เอ้า
เนี่ยก็เป็นเปิ้ลนะซ้ำ
อืม แค่นั้นได้พ่อพี่น้องไอ้กินข้าวเจ้าเนาะ อืม อืม หมดแล้วปะ อืม อืมอืม ฉันแค่แหละกินน้ำเด้อ กินข้าวเจ้ามันอยากแค่น
นั่นก็แบบ
หืม
อืมอืมทางเอเออันนี้อืมผู้มาอยู่ไกลพูน
มึง จะเอาแสงขึ้นให้นี่
บอกเจ๊ข้างล่างคือดำมันดำมัน ตรงเสื้อทางนี้ หนึ่งก็อ่ะ
เมื่อเหยียบเข่ากับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกือบเป็นชิหลอนเนาะ ผู้ใดกลายไปกันมาก็เอ้ายังมาแล้วอยู่บ่ยังมาแล้วอยู่ป้าสลิงว่ามันง่ายที่บ่เหยียบเข่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข่าเป็นไห้เนาะมาลองเหยียบมึงกว่า มันบ่แม่นตีเอาเนาะมันสิแล้วไว ถ้าก็แล้วมื้อนี้เนาะกันยาจอยบ่ซอยว่านนี่แฮง ขำเลยเอาเอา
นิ่งลูกนอนก็มามีวิธีระดับเห็นแค่แก่ไป
โอ้ยเว้ากับบ่เกี้ยง <laughs> ว่ามันเกี้ยงเนี่ยดูเฮ้ย อืม หมดแล้วบ่ อืม อืมอืม อืม เนี่ยมานะกว่า อืม
เคย
หืม
เคย
ผักกระเทียม
เคย
อืม
มากิน
อืม
น้ำน้ำจะน้ำอ่ะ
อืม ใส่รุ่นอมเลยเนาะ ปลาแหล่ปะ ปลาแหล่
รถเฮาเลย
รถเพิ่นนั่นแหละ
คือคือคืออ้อมคือคืออ้อมไป
เพิ่นบ่อยากขี่มาทางนี้เพิ่นขี่ไปพุ่นเลย อันนี้
มันน่าบ่ทำไม
จักแล้วหมู่น้ำเพิ่นก็บ่ได้ยากเลย
นี่
อืม เพิ่นบ่เยอะมาซื่อๆ อืม ไข่งาม ไข่ชีหน่วยทอดเช้านี่ แบ่งเอาส่วนกินเช้านี่เอาส่วนกินกับแมวเช้านี่ ได้ขัวปูขัวปลาเนาะก็บ่เรียกก็มันบ่คืออยากมาพี่น้องเลยอยากทอดไข่เนาะมีสิวกินทอดไข่จ้ะ อ่ะ
เคย
ความจริงแล้วสาวลิงก็มักเนาะทอดไข่พ่อพี่น้อง แต่กี้สาวลิงไปเฮ็ดเวียกอยู่ในคอนกะ ส่วนหลายสาวลิงจะกินแต่ทอดทอดไข่เนาะเพราะว่า หนึ่งก็ราคาถูกเนาะซองกินกับข้าวเจ้าแล้วใส่ซอสเนาะแซ่บพ่อพี่น้องเลย อิ่มเนาะ
งั้นเคยเออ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 กิน
อืม อืม อย่าเปิดดังจะได้เหรอ บนแม่นะ สองสองเปิดขึ้น อืม ขึ้นสองบะ เห็นไหม ข้าวไข่เจียว อืม เราเลี้ยงเรื่องยังไงเนาะ ควายสาวลิงเนาะ <coughs> เพิ่นมาให้ราคาแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย เหลือแต่สิบหกล้านกีบสิบเจ็ดล้านบ่ได้เนาะ สาวลิงก็อ่อนเลย เลี้ยงมาเบิดปีเนาะพี่น้อง สี่ปีแล้วนะควายคือสี่ปีห้าปีแล้วเนาะ
อืมเดือนอืมเดือน
อัน บ่ซ้ำฮอดข้าวปลูกมังโมเนาะพี่น้อง ข้าวปลูกมังโมน่ะ สามเดือนได้ตั้งสิบสามสิบปลายล้านสี่สิบปลายล้านเนาะ ส่วนควายสลิงเนาะ ได้แต่สิบห้าสิบหกล้านเนาะ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจให้เพิ่นเนาะเพราะว่า ถ้าเพิ่นเอาซ้ำนั่นบ่ได้เฮาก็บ่ขายให้พี่น้องเลยเพราะว่าควายเฮามันบ่ได้จ่อยเนาะ
นี่
อะปะอะปะ ก็พังไปนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยให้มันกินข้าวตัดต่อเพืองแล้วก่อนเนาะเพราะว่า ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวแบบว่าเฮายังมัดให้มันตุ้ยๆนะพ่อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮาก็บ่มีบ่อนเลี้ยงมันเลยเนาะ ขออนุญาตกินน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยแค้น ก็คือสลิงว่าแล้วแหละ <coughs> อ้ายมันเฮงได้เท่าใดว่าอ้ายมัน อ้ายมันได้แต่ สิบเอ็ดล้านบ่หรือสิบสองเนี่ยแหละพี่น้องบ่ได้เนาะ นั่นกับบ่แม่นว่าบ่อยากเลี้ยงเขาเลี้ยงเขากับมันกับควายบ้านสลิงมันราคาถูกเนาะพี่น้อง แต่แม่นความเขาอยู่เนาะผู้เขาสิไปขายต่อมันก็ ขายบ่ได้พี่น้องเลยถ้าเขาจะซื้อแพงกันเนาะ ก็ พังไปพี่น้องเลย พอเฮาก็ยากแล้วเนาะยันหัวลมออกจะหน่อยสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองสิมานี่ยันมัน บ่แพ้มันห่วยพี่น้องเลยก็พังเบิ้ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบสมีเด้อพ่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงมาพินเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสาวลิงจะขอตัวกินข้าวกับอาเซินก่อนเนาะ
เดี๋ยวว่า เดี๋ยว อะไรจะทำอันนี้
<laughs> พอกันคลิปใหม่พ่อพี่น้องสบายดี มื้ออื่นพอกันเนาะเกี่ยวเกี่ยวข้าวพ่อพี่น้องเลย ถ้าจะได้เกี่ยวเนาะแต่ว่าเพิ่นนัดกันมามื้ออื่น บ๊ายบาย